สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย พบกันที่เดิมที่เก่านะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับซีลาวนะคะหวยหุ้นเนาะหวยหุ้นลาวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันนี้ก็จะมี มาสรุปของวันที่สิบเจ็ดกันนะคะ พี่น้องสำหรับ สีลาวเนาะลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี และสตาร์ วี ไอ พี โอเคเรามาสรุป อ่าของสามัคคีกันเลยนะคะลาวสามัคคีผลที่ออกหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะพี่ใจก็มีเด่นหนึ่งนะคะ อ่ะแต่ว่าไม่ได้จับเจ็ดหนึ่งมาให้เนาะ จริงๆถ้าสี่เนี่ยใครเอาเป็นเจ็ดนะมันจะเป็นเจ็ดหนึ่งตัวนี้นะพี่น้อง เนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้อ่าเพราะว่าแต่พี่ใจไม่ได้เขียนเยอะเห็นไหมตัวนี้เขียนตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดใครชอบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวพี่ใจเขียนให้ดูอย่างนี้นะก็จะเปลี่ยนเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปอย่างนี้นะคะถ้าใครชอบเจ็ดเนาะพี่ใจจะพูดประจำเนาะพี่น้องจ้า โอเคนะคะอันนี้เข้ารูดเนาะได้รูดนะคะ อ่าเข้าเด่นที่หนึ่งเนาะ อ่าต่อไปลาว วี ไอ พี จ้ะพี่น้องจ้ะลาว วี ไอ พี ผลออกห้าศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หกหกศูนย์พี่น้องจ้ะเข้าที่หกเนาะ เข้ามีรูดหกแล้วก็ ศูนย์ห้าศูนย์หกอ่ะมาทั้งห้าทั้งหกเนาะเป็นเลขพี่น้องพี่ใจบอกแล้วไม่ไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องมาแต่ถ้าเกิดใครจะรูดอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วก็รูดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันพี่น้องจะได้ทั้งห้าและหกไง นะคะพี่น้องจะอันนี้ได้รูดเนาะแต่ว่าแต่ว่าพี่ใจจับตัวอ่า ห้าศูนย์ไว้ให้เนาะ อ่าเห็นไหมทำตัวอย่างถ้าใครชอบห้าก็หยิบห้าที่พี่ใจพูดนะคะให้เปลี่ยนเป็นห้าไปไง เนาะก็จะได้ตัวกลับนะคะพี่น้องศูนย์ห้านะคะส่วนศูนย์หกเราก็ได้รูดอยู่แล้วนะคะพี่น้อง อ่าศูนย์ตัวจับมีแต่ว่าหก หกมันจะอยู่ที่นี่เนาะ นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ได้รูดเนาะพี่ใจก็ขีดแต่ตัวนี้มันอยู่ในชุดรวมพี่ใจก็กลมวงกลมให้นะคะต่อไปสามัคคี วี ไอ พี จ้ะพี่น้องสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกห้าเก้าหกนะคะ ห้าเก้าหกศูนย์ห้า อ่ะ เก้าหกไม่มีเนาะเก้าหกไม่มีนะพี่น้องจ๋า อ่ะแต่ศูนย์ห้าพี่น้องจ๋าศูนย์ห้ามาอีกแล้ว ศูนย์ห้าก็จะมาเลขพี่น้องของสองเนี่ยเหมือนกันเลย นะแต่ว่าห้านี่ศูนย์ห้าอยู่นี่ศูนย์ห้าเข้าสองคู่นะเข้าสอง เอ่อสองลาวเลยเข้าสองหุ้นเลยเนาะ อ่ะเท่ากับอันนี้นะพี่น้องนะ นะคะเห็นไหมบอกแล้วมาแล้วมาอีกได้นะคะพี่น้องพวกหวยลาวเนี่ยหุ้นลาวเนี่ย ลาวสตาร์ วี ไอ พี ค่ะเราไปต่อลาวสตาร์ วี ไอ พี เลยผลที่ออกเก้าเจ็ดหนึ่งห้าสามนะคะพี่น้องจะห้าสามสามห้าพี่ใจว่าพี่ใจมีให้แน่นอนนะคะสามห้าห้าสามเข้าเด่นสามแล้วพี่ใจก็จะพูดอยู่ว่าถ้าเกิดมันเด่น ตรงกับชุดรวมนะพี่น้องให้ไปไปดูได้เลยนะคะให้ไปจับเอานี้สามห้าห้าสาม มันมีอยู่แล้วนะคะจับให้อยู่แล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็เท่ากับได้ใน จับชุดในชุดรวมให้ด้วยแล้วก็ได้เข้าเด่นรูดด้วยนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจ้าพี่น้องจ้าหนึ่งเจ็ดก็ไม่มีนะคะจะได้เป็นข้างบนอีกแหละอ่ะมันมันมาชนกับตัวนี้อีกเนาะ อ้าวทำไมมันเข้าเหมือนกันนะมันเลขออกเหมือนกันประหยัดตัวเลขจังเลยเนาะพี่น้องจ้า <laughs> ประหยัดตัวเลขจังเลยนะคะพี่น้อง ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาหยิบจับเอานะคะพี่น้องหรือว่าขอบคุณพี่น้องที่รับชมเพื่อความบันเทิงเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ ต่อไปเราจะไปดูของวันที่สิบแปดกันเลยนะคะวันที่สิบแปดก่อนจะไปรับชมนะคะพี่ใจก็มีฝากคำเตือนไว้ทางช่องเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนจะนำไปใช้ก็ พิจารณาย้อนดูว่าเออพี่ใจทำมามันเข้าไว้คะพี่น้อง เนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ใจเขียนก่อนถ้าใครชอบเจ็ดก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดนะคะใครชอบเก้าก็เปลี่ยนเป็นเก้า นะคะอันนี้ก็เหมือนกันจับหกมันมีอยู่แล้วหกกับเก้าเขาจะกลับหัวพี่ใจวางไว้ให้เนาะชื่นชอบตัวไหนก็คือหยิบจับได้ไม่ใช่ว่าตัวไม่ติ๊กมันไม่ออกนะอันนี้คือพี่ใจหยิบจับ อ่าเป็นคู่ อ่าสำหรับตัวเด่นมาไว้ให้บางทีพี่ใจไม่ได้หยิบใส่พี่น้องก็เอาใส่เองนะอย่างสี่แปดพี่ใจก็ไม่ได้ลงเห็นไหม สี่แปดสี่สามอ่ะลงให้ซะหน่อย นะคะ สี่แปดเด้อก็จับคู่กับสี่สามนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะเนาะ อันนี้ก็ พี่น้องชอบตัวไหนก็เอาไปนะแล้วก็สำหรับแยกเด่นให้ วันนี้พี่ใจงานยุ่งสองสามวันนี้งานยุ่งก็เลยไม่ได้ไม่ได้จับอ่าตัวเจาะตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็ งานเยอะจริงๆถึงบ้านสลบนอกหลับบางวันนะคะพี่น้อง โอเคสำหรับตัวเด่นแต่ละรอบพี่แจ๊ก็วางไว้ให้แล้วก็มีตัวเลขพี่น้องนะพี่แจ๊จะวางทุกครั้งนะคะเพราะว่า ถ้าไม่วางเขาชอบมา อันนี้ สองสูตรนี้นะอีกอันนี้อีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งพี่น้องเขาก็คือมา มาพี่น้องลองไปจับคู่กันนะลองไปจับคู่กันดูนะคะพี่น้องจะได้สองตัวสามตัวในนี้คือเด่นจับคู่สองตัวสามตัวได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ อ่าข้างบนเหมือนกันมาจับเป็นสามตัวได้นะคะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้พี่จ๋าก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนออกไปด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปและตัวเลขสวยๆมาฝากพี่น้องทุกวันทุกวันขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภด้วย กับพี่ใจทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ